สวัสดีครับผม มื้อนี้ครับผมเนาะวันที่ 29 กันยายน 2565 ครับผม มื้อนี้ครับจะโทรหาอ๋อลับแลครับผมเนาะเพิ่นว่าครับ มีเลขล็อกวงในครับผมเนาะ มาฝาก FC ทางช่องครับผม เพราะว่าเลขล็อกวงในก็ถือว่าเข้าบ้างผิดบ้างครับผมเนาะแต่ว่าเคยเข้าครับผมเนาะเคยเข้า3ตัวตรงครับผม งวดที่ออก 417 ครับผมเด้อ ก็ถือว่า ให้เป็นแนวทางครับผมเนาะถ้าชอบอย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ครับผมโทรหาออรอบแรกครับผมเนาะบ่เป็นการเสียเวลาครับผม เพราะว่า ตัวเลขทุกตัว มีสิทธิ์เข้าและก็มีสิทธิ์หลุดครับผม รับสายบ่เนาะ จะรับสายไหม รับสายไหม ตอนนี้ครับผมเนาะ ฝนกำลังตกครับผมอยู่บ้านครับ
สวัสดีค่ะน้องพหัส
สวัสดีครับพี่ต่ายครับ
โอ้ฝนกำลังตกเลยวันเนี้ยตกตั้งแต่เช้าเลยเนี่ยแป๊บแป๊บแป๊บยังไม่หยุดเลย
ครับผม
แต่ว่าตกเบาๆนะแต่ว่าตกคงทั้งวันน่ะดูท่าทางวันเนี้ย
ของผมวันนี้ตกแล้วครับผมตกเมื่อกี้นี้ครับผมตกแรงด้วยครับผม
เหรอ
ครับผม
พายุอะไรก็ไม่รู้เข้า3 วันเนาะพายุอะไรเปรูอะไรเปรูรูรูอะไรนี่แหละ
<laughs> นอรูครับผมนอรูครับ
เออนั่นแหละนั่นแหละพี่ก็จำไม่ได้
ครับผม
ก็ รู้สึกว่าน้ำท่วมทางภาคอีสานด้วยใช่ไหม
ครับผมใช่ครับน้ำท่วมอุบลครับผมแถวอุบลแถว
ขอนแก่น
ใช่ใช่อุบลขอนแก่น
อืม
อำนาจเจริญครับผมอำนาจเจริญด้วย
เนี่ยเมื่อกี้ก็มีลูกค้าโทรมาจากขอนแก่นโทรมาสั่งยาผู้ชายเขาก็บอกว่าโอ้ยพี่ต่ายยาพี่ต่ายกินดีมากเลยเนี่ยอะไรเงี้ย
ครับ
ปกติผมนี่นะนกเขาผมไม่ขันเลยพี่ต่ายมีผู้หญิงมานอนแก้ผ้าให้ผมดูยังไม่ขันเลยเขาขำมาเขาบอกว่ากินยาพี่ต่ายเข้าไปแล้วอยู่ดีๆมันก็ขันเฉยเลยเนี่ย3 วันแล้วเขาบอกหืม
ครับผมครับ
ขำเลยใช่ ก็เลยตลกตลกโอ้จริงเหรออะไรเงี้ยนึกว่าลูกค้าพูดตลกเขาก็พูดมาแบบจริงพี่ผมไม่ได้พูดเล่นเขาก็เว่าอีสานเนาะเออพี่ต่าย
ครับผม
ก็ชอบฟังเขาเว่าอีสาน บอกว่าจังหวัดขอนแก่นฝนตกไหมเขาบอกว่าตกน้ำท่วมแต่ว่าบ้านผมมันไม่ท่วมท่วมแต่ในเมืองเขาบอกงี้
ใช่ใช่ ครับผมพี่ต่าย ครับ
จ้ะแล้วจังหวัดบ้านเราพหัสอะไม่ท่วมใช่ไหม
ไม่ครับผมไม่ท่วมครับไม่ท่วม
อืมดีละ
ครับ
พี่ว่าจะไปสวนสักหน่อยฝนตกทั้งวันเลยวันเนี้ยคงไม่ไปละ
ใช่ใช่ครับผม
วันนี้พอดีมีเลขล็อกวงในมานะจำได้ไหมที่มันเคยแตกสามตัวตรงอ่ะเนาะ
ครับผมใช่ครับเคยเข้าสามตัวตรงงวด 417ครับผม
ใช่ แล้วส่วนใหญ่เลขวิ่งเขาก็จะเข้าเกือบทุกงวดเนาะ
ครับผมใช่ครับ
งวดที่แล้วก็เข้าสามใช่ไหม
ใช่ใช่ครับผมวิ่งสามบนครับผมเข้าครับ
ใช่ใช่ใช่โอเคงวดนี้มาแล้วนะคะเลขล็อกวงในวันที่1 ตุลาคมพศ2565นะคะ
ครับผมพี่ต่ายครับ
จากสาวลับแลพารวยค่ะ พี่กระต่ายน้อย <laughs> จ้ะเลขล็อกวงในงวดนี้นะคะ
ครับผมครับ
บนนะคะ ฟันโชโชเม็ดเดียวเสี่ยวบนนะคะ ฟัน7ค่ะ
บนเจ็ดครับผมพี่ต่าย
ฟัน7นะคะ
ครับผม
จับให้3ตัวนะคะ มี3ชุดนะคะ
ครับผม
713ค่ะ
713ครับ
714ค่ะ
714ครับ
715ค่ะ
715ครับ
ค่ะ อันนี้คือบนนะคะ ฟันเม็ดเดียวบนโชโช7นะคะ จับ3ตัวมี3ชุด
ครับผมพี่ต่าย
จ้ะตัดเล่นเอาเนาะ
ครับผม
บนนะ จ้ะต่อไปล่างนะคะ
ครับผม
ตัวเดียวเลยค่ะ ฟันเม็ดเดียวโชโชโชล่างเลขล็อกวงใน57ค่ะ
57นะครับ
ใช่ เน้นเน้นด้วย57 2ดาว3ดาวเลย
ใช่ไหมพี่ต่ายงวดที่แล้วออก75นะ
โอ้ใช่ใช่ใช่อันนี้57อ่ะทำ2ดาวมาด้วยนะ
<laughs> ครับผม
เอาละสิเอาละสิ
งวดที่แล้วออก75งวดนี้จะออก 57ใช่ไหม
อันนี้ 57 แต่ก็ไม่รู้เนาะ
ครับผมพี่ต่าย
เขาให้มาแบบเนี้ย เดี๋ยวพี่ต่ายจะส่งให้น้องพหัสดูส่วนตัวแล้วกันเนาะ
ครับผมแต่เลขพี่ต่ายเลข14ดังมากนะช่วงนี้นะ14
เลข ใช่ เพราะว่าพี่ต่ายก็ฟัน4 บนเลขคำนวณพี่ต่ายฟัน4บน
ครับผม ครับ
เดี๋ยวรอเลขสายโจรมาเช้าวันออกอ่ะ
อ๋อครับผมพี่ต่ายครับ
เนาะโอเค
ครับผม
ก็ตามนี้แหละนี่คือเลขล็อกวงในนะคะน้องพหัสทวนให้สมาชิกฟังสิ
บนวิ่งเจ็ดตัวเดียวครับผม จับคู่สามตัวมี713
ใช่
714 715ครับผมเนาะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็ล่าง57เม็ดเดียวครับ
เดียวค่ะ ฟันเม็ดเดียวเสียวล่าง ฟันเม็ดเดียวเสียวบนจ้ะ
ครับ
ตามนี้เนาะ
ครับผมพี่ต่าย
ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ใครสนใจจะเข้ากลุ่มพี่ต่ายหรือว่าสั่งซื้อแคลเซียม หรือว่าอาหารเสริมผู้ชายผู้หญิงนะคะ ก็ add ไลน์มา 0942361464
ครับผมแล้วพี่ต่ายครับผมเลขล็อกวงในไม่มีวิ่งล่างใช่ไหมครับผม
อะไรนะ
ไม่มีวิ่งล่างใช่ไหมครับผมวิ่งล่างไม่มีใช่ไหม
วิ่งล่างไม่มีค่ะ
อ๋อบนอย่างเดียว
ใช่ใช่มีวิ่งบนอย่างเดียว ส่วน2ตัวก็ให้มาแบบนี้เลยไง
ครับผมพี่ต่ายเพราะว่าเลขชุดนี้เคยเข้า417เนาะ
ใช่เคยเข้าตรงเลยแล้วตัววิ่งส่วนใหญ่ก็เข้าเกือบทุกงวดจ้ะ
ครับผมใช่ครับ ครับผมใช่ใช่ตัววิ่งเข้าบ่อยมาก
แต่พี่ต่ายว่าวิ่งล่างเขาไม่มีแต่เขาให้มา5กับ7อ่ะ
ห้ากับเจ็ดอ๋อ
อาจจะวิ่ง5หรือวิ่ง7ก็ได้หรือเปล่าเลือกเอาเนาะ
ครับผมใช่ครับผมพี่ต่าย
จ้ะก็ตามนี้
ครับผมแล้วพี่ต่ายพี่
ขอให้ FC รวยๆเฮงๆปังๆถูกรางวัลที่1ทุกคนนะคะ
ครับผมพี่ต่ายครับถามก่อนบ้านพี่ต่ายน้ำท่วมไหมครับผม
คะ
บ้านพี่ต่ายน้ำท่วมไหม
ไม่ท่วมค่ะ แต่ว่าฝนตกหนักมากเลยเนี่ย
อ๋อครับผม
ว่าจะไปสวนไปใส่ปุ๋ยใส่อะไรก็ไม่ได้ไปเลยเนี่ย วันนี้อุตส่าห์แต่งตัวเป็นชาวสวนตั้งแต่เช้าเลย ใส่ผ้าถุงใส่งอใส่งอบอย่างดีไม่ได้ไปเลยดูดิ
นึกว่าน้ำท่วมครับผม
ฮะ
นึกว่าน้ำท่วมครับที่บ้านไม่ท่วมใช่ไหม
ยังไม่ท่วมค่ะถ้าที่ลับแลส่วนใหญ่มันน้ำไม่ท่วมหรอกน้องพหัสแต่ถ้าตกหนักๆอ่ะมันจะเป็นแบบเหมือนแนวแบบดินถล่มมาจากบนภูเขาอะ
อ๋อ
นั่นแหละก็คือพอภูเขามันนี่ปุ๊บดินถล่มน้ำมันก็ลงมาจากเขามาแบบวูบทีเดียวเลยอย่างเงี้ย
ครับ ครับผม
นั่นแหละเหมือนปีนู้นน่ะหนักเลยอ่ะลับแลอ่ะ
อ๋อ ครับผมครับ
น้ำภูเขาลงมาแดงเถือกเลย
ครับผมพี่ต่ายขอบคุณมากพี่ต่ายครับผมครับไม่รบกวนแล้วครับผม
จ้ะ จ้า จ้าก็ขอให้ทุกคนดูแลตัวเองนะคะฝนตกนะคะ
ครับผมครับ
จ้า ค่ะสวัสดีค่ะรวยๆนะ
ครับสวัสดีครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กันนี่ครับผมเนาะหลังจากที่ผมโทรคุยกับลับแลครับผม เลขล็อกวงในมาฝาก FC ทางช่องครับผมเด้อ เลขล็อกวงในครับผม เลขชุดนี้ครับเคยเข่า3ตัวตรงครับผมเนาะงวดที่ออก417ครับผมแต่ว่าเลขวิ่งแม่นมากครับผมเนาะเลขวิ่งครับผมนี่บนอย่างเดียวนี้ เข้ามาหลายงวดแล้วครับ นี่ครับผม เพิ่นจับคู่ให้3ตัวครับผมเนาะมี3หางครับ713 714 715ครับผมเนาะส่วนล่างครับมีเม็ดเดียวครับผมเด้อ นี่ครับผมเนาะล่างครับเม็ดเดียวครับ57เม็ดเดียวครับ57เม็ดเดียวครับผมเนาะ แคปหน้าจอครับผมนี่ครับ เลขล็อกวงใน บนวิ่ง7เม็ดเดียวครับผม713 714 715ล่าง57ครับผม นี่ครับ แคปหน้าจอครับผม กันนี่ครับผมเนาะ วันนี้ สงสัย ไม่ไปนอกบ้านครับผมเนาะ ไม่ไปทำงานครับเพราะว่าวันนี้ ประมาณ10 โมงกว่าครับผมเนาะ ฝนเริ่มตกแล้วครับผมเนี่ย นี่ครับ ฝนเริ่มตกแล้ว ที่บ้านครับผมอยู่ที่อำเภอสว่างแดนดินครับผมเนาะจังหวัดสกลนครครับ นี่ครับ เริ่มมาแล้วครับผม นี่ครับ กระสุดท่านี้ครับผมเนาะก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ้งคลิปนี้ครับผมเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับผมเด้ออย่าเจ็บอย่าจนครับผมเนาะ มาแล้วครับผม ตกหนักมากเลยครับผมเนาะนี่ครับผมเริ่มตกหนักแล้วครับผม ตามนี้ครับผม เนาะ กับทายเห็นครับผมว่า ฝนเริ่มมาแล้วครับผมอยู่ที่ตำบลบงเหนืออำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครครับนี่ครับ ฝนเริ่มมาแล้วฝนเริ่มมาแล้ว เอานี่ครับผมเนาะ เลขล็อกวงในครับผมมาฝากมาตอน FC ทางช่องครับผมแคปหน้าจอครับผม ตามนี้ครับผมเนาะ คลิปนี้ก็สวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมเนาะ